ยด้วยค่ะ ท่านต่อไป ขอเชิญดร.ตู่อิสรี ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อ และพี่ๆน้องๆญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอิสรีรัตนาวดีมีสุข วันนี้จะมาอ่านหนังสือเสียงกระซิบในหน้าสุดท้ายนะคะ และขยายข้อธรรมของหลวงพ่อตามความเข้าใจค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดกระทำอะไรไว้ ย่อมได้รับสิ่งนั้น เราท่านทั้งหลายขณะนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ดีหรือร้าย บุญหรือบาป ทุกๆอย่างที่กระทำ นั่นแหละ เราต้องได้รับสิ่งนั้น ทุกๆประการ ต่อไปในอนาคตของเรานั่นเอง ขออนุญาตขยายข้อธรรมของหลวงพ่อตามความเข้าใจนะคะ ก็คือว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตาม ในขณะการดำเนินชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้ คิดอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ พูดอะไรอยู่นะคะ ดีหรือว่าร้าย คิดดีหรือคิดร้าย พูดดีหรือพูดไม่ดี ทำดีหรือทำไม่ดี ทำดี คิดดี พูดดีก็จะเป็นบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตข้างหน้า ก็จะเกิดความดี ก็จะเกิด บุญกับเราในวินาทีข้างหน้า หากเราคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ก็จะเกิดบาปกับเรา ในวินาทีข้างหน้า หากเราเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆ นั่นแหละก็คือ การกระทำของเราจากความคิดที่ไม่ดี พูดที่ไม่ดี ทำที่ไม่ดีออกมา ตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ เลยค่ะว่าผู้ใดทำอะไรไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้น และหลวงพ่อก็พูดย้ำเสมอๆว่าใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้นนะคะ ก็จะยกตัวอย่างนะคะ จากตัวเอง ว่า จากชีวิตที่ผ่านมาเกิดปัญหา ทำธุรกิจการงาน ค้าขาย ก็จะเจอคนที่ เอ่อ ไม่จ่ายเงิน ก็คือโกง มีมูลค่าค่อนข้างเยอะ ตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันเกิดจากการกระทำของเรา แต่ปัจจุบันเมื่อพอมาได้ฝึกปฏิบัติธรรม ก็ทราบว่าไอ้สิ่งที่เกิดกับเรานั่นแหละก็คือผลจากการกระทำของเรา นั่นเอง ชาตินี้เราไม่เคยเบียดเบียนใคร แต่ชาติที่แล้วที่เกิดเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่เกิดมาเราไม่รู้ว่าเราทำกรรมใดไว้บ้าง เมื่อ เราฟัง ข้อธรรมจากหลวงพ่อนะคะ ก็ได้สติว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นก็คือการกระทำของเรา ถ้าถ้าเราถูกโกงเรานั่นแหละ เคยไปโกงเขามา จะมากก็ตามจะน้อยก็ตาม ขึ้นอยู่กับความคิดของเรา หากเราขโมยเงิน หนึ่งบาท แต่ความคิดของเราอ่ะ เราคิดว่ามันมาก กรรมในอนาคตข้างเราของเราเนี่ย อาจจะเกิดมาก หนึ่งบาทอาจจะเกิด ถูกโกงเป็นหนึ่งล้าน ตอนที่กำลังพูดอยู่เนี้ยค่ะ ก็มีความคิดฉุกคิดขึ้นมาได้ค่ะว่า ชาตินี้เราบอกว่าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร แต่มีครั้งหนึ่ง ตอนเด็ก ได้ขโมยเงิน คุณยายจากเชี่ยนหมาก ไปสองบาทห้าสิบ เราคิดว่าเงินจำนวนเนี้ยมันเยอะมาก แล้วเราก็เอาไปซื้อขนมกับเพื่อนนะคะ แต่ในใจเนี่ยก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเงินที่ ที่เรา หยิบมาเนี่ยค่ะ มันไม่ถูกต้อง ถึงตอนเนี้ยก็ยังติดใจอยู่ ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราที่เราถูกโกงเป็นจำนวนเงิน หลายล้านบาท เป็นจำนวนเงินประมาณสองล้านกว่าบาท อาจจะเกิดมาจากการที่เราไปหยิบเงินของคุณยายมาสองบาทห้าสิบ ก็เป็นไปได้ นะคะ และ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา มีคนมา ว่าร้ายเรา มีคนมาใส่ร้ายเราทั้งๆที่เราไม่ได้กระทำ เราก็คิดว่า เราอาจจะ ผิดศีลข้อสี่ก็คืออาจจะมุสาหรือว่าพูดอะไรที่มันไม่จริงกับคนอื่นไป แต่เราจำไม่ได้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าการกระทำของเราอาจจะไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติที่ผ่านมา เราอาจจะไปว่าร้ายใส่ร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้น เมื่อเรา เจอ สภาพแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่เราได้รับคือผลจากการกระทำ ของเราที่ ที่ผ่านๆมาอันนั้นเอง และมีอยู่อีก ข้อหนึ่งที่คิดว่าตัวเองยังคิดไม่ได้ว่าการกระทำของเราสิ่งใดซึ่งส่งผลทำให้เราเกิด เอ่อเหตุการณ์ณปัจจุบันก็คือว่า ทำอะไรเนี่ยไม่เคยได้ถึงขีดสุด ไม่เคยได้สูงสุด เราคิดว่าความสามารถของเราเนี่ยมันน่าจะทำได้ถึงสุดสุดแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกตัดรอนด้วยบางสิ่ง ซึ่งมันไม่สามารถก้าวขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้เลยสักครั้งหนึ่ง อันนี้จะ ถามเป็นข้อธรรมจากหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อแนะนำนะคะว่าไม่ทราบว่าหนูทำกรรมอะไร ซึ่ง ทำให้การดำเนินชีวิตบางประการไม่ถึงจุด มุ่งหมายไม่ถึงเป้าหมายค่ะ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ